สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นำเหรียญพระไพรีพินาศวัดบวร จัดสร้างขึ้นในวาระสมเด็จพระสังฆราชครบ100 ปีครับผม เป็นเนื้อทองแดงกล่องเดิมๆนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่จัดสร้างในวาระครบ100 ปีของสมเด็จพระสังฆราช มีการจัดสร้างขึ้นหลายแบบนะครับผม และหลายคณะจัดสร้าง สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟเดิมๆสภาพสวย ว่ากันว่าพิธีการปลูกเสกดีนะครับ เกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากทั่วประเทศนะครับมาร่วมปลูกเสก เพื่ออำนวยอวยพรที่สมเด็จพระสังฆราชครบ100 ปีครับ สนนราคาการเช่าหาก็ยังไม่แพงนะครับ ยังอยู่ที่หลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางๆครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ ขอบตัดจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม จัดสร้างเมื่อปี56สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ